มีการเปิดเผยจากเดวิด ออนสตีน ผู้สื่อข่าวเทียร์ 1ของทาง The Athletic ครับได้ออกมารายงานข่าวว่าสโมสรน้องใหม่ในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเบิร์นลี่ย์ครับพวกเขาขยับเข้าใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาถาวรกับไคล์ วอล์คเกอร์แบ็คขวาจอมแกร่งของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาร่วมทีมแล้วล่ะครับณปัจจุบันครับไคล์ วอล์คเกอร์ดาวเตะทีมชาติอังกฤษนั้นเขามีวัย 35 ปีเข้าไปแล้วแต่หากพูดตามตรงด้วยสภาพความฟิตและร่างกายของตัวเขาครับยังสามารถยืนระยะบนลีกสูงสุดได้แบบสบายๆและก็แน่นอนแหละครับว่าเมื่อเขาใกล้จะหมดสัญญากับทางซิตี้มันก็มีหลายสโมสรที่เริ่มจับตาเขาจนในท้ายที่สุดก็เป็นทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกอย่างเบิร์นลีย์ที่ใกล้จะได้ตัวนักเตะมาร่วมทีมเพราะว่ากันว่ากำลังเข้าสู่การตรวจร่างกายซึ่งถ้าหากว่าในท้ายที่สุดครับทุกอย่างนั้นเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ฐานะของไคล์ วอล์คเกอร์จะเซ็นสัญญากับทีมเป็นเวลา 2 ปีซึ่งก็น่าจะเพิ่มคุณภาพประสบการณ์และความเป็นผู้นำให้กับกุนซืออย่างสกอตต์ พาร์เกอร์ซึ่งทั้งคู่ครับเคยลงเล่นร่วมกันที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในระหว่างฤดูกาล 2011 ถึง 2013 และออสตินครับยังได้บอกว่าดีลนี้อาจจะมีมูลค่าสูงสุดเพียงแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นหากว่าโบนัสต่างๆบรรลุตามที่ตกลงกันเอาไว้นอกจากนี้ครับการที่ทางซิตี้เลือกปล่อยวอลเกอร์ไปให้กับเบิร์นลีย์มันก็เหมือนจะเป็นการช่วยสโมสรนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ 10 ล้านปอนด์เนื่องจากวอลเกอร์ครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรและเป็นกัปตันทีมก่อนที่จะย้ายไปร่วมทัพเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวซึ่งณปัจจุบันสัญญาของไคล์ วอลเกอร์และซิตี้กำลังจะหมดลงในช่วงปีหน้าโดยมิลานไม่ได้ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดนักเตะแม้ว่าวอลเกอร์จะลงสนามให้กับทีมไปถึง 16 นัดก็ตามทั้งนี้ครับฐานะของวอลเกอร์ยังถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษภายใต้การนำทัพของโทมัส ทูเคิลนับตั้งแต่ที่เทรนเนอร์ชาวเยอรมันรายนี้เข้ามาคุมทัพทุกครั้งแถมเขายังได้ลง 90 นาทีเต็มในเกมที่อังกฤษแพ้ต่อเซเนกัล 1-3 ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถิติในการลงเล่นนัดที่ 96 ในนามทีมชาติอังกฤษของวอลเกอร์ซึ่งถ้าหากที่สุดแล้วในดีลนี้สำเร็จขึ้นมาวอลเกอร์จะกลายเป็นการเซ็นสัญญารายที่ 4 ของทางเบิร์นลี่ย์ในซัมเมอร์นี้ต่อจากอักเซล โตเซเบอดีตแนวรับของแมนยูที่ถูกเซ็นเข้ามาแบบไม่มีค่าตัวคาวิลินซี่ฮาร์ตมันแบ็กซ้ายจากเฟเยนูร์ดและฐานะของมาร์คสไวผู้รักษาประตูจากคาสรูนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ